เออ น่าสง น่าสงสารมาทำไมเป็นสาวน้อยตกน้ำด้วย กับพอลล่าเลยคิดดูเดี๋ยวจะ ยังไม่ได้คุยใครจะกล้าปา เออ พอลล่าตัวใหญ่มากพอลล่าไม่ใช่อ้วนอย่างเดียวนะเธอสูงด้วยตัวตัวสูง เออ ตายอืม พอลล่าเป็นผีกระสังหรือเปล่าไม่รู้เจสุเป็นผีตานี โอเคเหมือนกัน ค่ะเออกำลังถ่ายอยู่ ยังไม่มีใครเริ่มปลาเลยค่ะสงสารค่ะไม่กล้าปลา เออเต้นในเพลงหนึ่งแล้วแล้วก็มารอเนี่ยพออยู่บนถังแล้วใครจะเป็นคนปาคนแรก
แล้วถ้าโดน
เออ อืม ต้องบอกแม่ว่าต้องทำกับข้าว เยซูหล่นไปแล้ว เออ เออ ไปเออ
ไม่เห็นให้
ถังจะแตกปะวะเนี่ย จะหักปะเนี่ย ถังจะแตกปะเนี่ย โคตรใหญ่
เดี๋ยวพ่อเอ็มอยู่ไหนเนี่ยไอ้พ่อเอ็ม
ลงไม่ขึ้น